ตอนนี้แม่ของผมไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป ผมมีความสุขมาก ผมภูมิใจที่มอบชีวิตที่ดีให้กับท่าน ตลอดชีวิตนี้ ผมไม่สามารถทดแทนคุณของท่านได้หมด สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของดาวซัลโวแห่งทัพเรือใบ ผู้ที่สู้เพื่อแม่มาทั้งชีวิต ริยาส มาเรส คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือความในใจของยอดแข้งกตัญญูอย่างริยาส มาเรส เขาได้เปิดเผยความในใจเกี่ยวกับเส้นทางการค้าแข้งของเขา โดยมีคุณแม่เป็นผู้ดูแลเขามาตั้งแต่เด็ก หลังจากที่คุณพ่อของเขาได้เสียชีวิตไป แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวในวัยเด็ก และก็ความยอดกตัญญูของมาเรสกันนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูความยอดเยี่ยมของริยาส มาเรส กับทัพเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กันก่อน ต้องบอกเลยนะครับว่ามาเรสคือนักเตะที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าชื่นชอบมากๆ และก็ขาดเขาไม่ได้เลยในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในฤดูกาลนี้นะครับ เขาลงเล่นไปแล้วทุกนัด ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปถึง เจ็ด นัด ยิงไป หก ประตู แล้วก็ทำไปอีก หนึ่ง แอสซิสต์ จากการลงสนามไป แปด นัด และถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อนครับ มาเรสก็ลงสนามไป สิบสอง นัด จาก สิบสาม นัดในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขายิงไป สี่ ประตู ทำไปอีก สอง แอสซิสต์ จากผลงานที่ยอดเยี่ยม นั่นเลยทำให้ฤดูกาลนี้ มาเรสได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องทุกรายการ เขาลงเล่นไปแล้วถึง สามสิบสาม นัด และก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง ยี่สิบสาม นัด ซึ่งถือว่าได้รับโอกาสเป็นตัวจริงมากกว่าฤดูกาลก่อนๆ ซึ่งถ้าหากพูดถึงมาเรส หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเขาเป็นเพียงแค่นักเตะตัว rotation ของเป๊ปเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลย เพราะเขาคนนี้คือตัวหลักที่เป๊ปจะขาดไม่ได้ โดยในฤดูกาลนี้ครับ เขาได้กลายเป็นดาวซัลโวของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยการยิงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตู และก็ทำไปอีก เจ็ด แอสซิสต์ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามาเรสมีความสำคัญกับทีมขนาดไหน ซึ่งในตอนนี้นะครับ มาเรสเองก็กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งแข้งตำนานของแมนซิตี้ เพราะตลอดระยะเวลาเกือบๆ สี่ ปีที่เขาอยู่กับแมนซิตี้ เขาได้สร้างผลงานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม มาเรสมีส่วนร่วมกับประตูของแมนซิตี้ไปถึง หนึ่งร้อยสี่ ประตู จากการยิงไป หกสิบ ประตู และก็ทำไปอีก สี่สิบสี่ แอสซิสต์ จากการลงสนามไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นัด มาเรสช่วยทีมประสบความสำเร็จมากมาย คว้าทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ และก็คอมมูนิตี้ชิลด์ ส่วนในฤดูกาลนี้ครับ มาเรสเองก็ยังคงอยู่ในเส้นทางของการลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์กับแมนซิตี้ มาเรสครับทำได้ตามฝัน เขาต้องการเป็นนักเตะระดับท็อป เพื่อที่จะทำให้คุณแม่ของเขานั้นมีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ริยาส มาเรสครับ เกิดที่เมืองซาเซที่อยู่ทางตอนเหนือของกรุงปารีสในฝรั่งเศส แต่เขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติแอลจีเรีย ก็เพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแอลจีเรีย สำหรับชีวิตในวัยเด็กของมาเรส เขาต้องดิ้นรนสู้ชีวิตแบบสุดๆ เพราะแถวบ้านเกิดที่เขาอาศัยอยู่นั้น มันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยปัญหามากมาย มีทั้งอาชญากรรม ความรุนแรง และก็ยาเสพติด แต่โชคดีที่มาเรส มีคุณพ่อของเขาคอยดึงเขาออกมาจากสิ่งอันตรายรอบตัวเหล่านั้น คุณพ่อของมาเรสครับเริ่มฝึกฟุตบอลให้กับมาเรสโดยฝึกจากบอลโต๊ะเล็กข้างถนนมาก่อน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของมาเรสเขาเริ่มเล่นฟุตซอลมาก่อนนั่นจึงเป็นเหตุผลทำให้มาเรสเป็นนักเตะที่มีทักษะการลากเลื้อยบอลที่ดีมากๆย้อนกลับไปครับตอนที่มาเรสอายุได้สิบห้าปีชีวิตของเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเมื่อคุณพ่อของเขาเสียชีวิตจากภาวะหัวใจเฉียบพลัน ทำให้เขากลายเป็นคนซึมเศร้าเก็บตัวเงียบไม่พูดกับใคร แต่อย่างไรก็ตามครับมาเรสเองยังโชคดีที่มีคุณแม่อยู่เคียงข้าง ซึ่งคุณแม่ก็ช่วยสานความฝันของมาเรสในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อ ในเวลานั้นครับมาเรสเล่นอยู่กับอะคาเดมี่ของ อาร์ เอส ซาเซ คุณแม่ของมาเรสยอมทำงานหนักเป็นสองเท่าทั้งการเลี้ยงดูและก็การหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ส่วนมาเรสเองก็นำแรงผลักดันที่คุณพ่อของเขาเสียชีวิตมาเป็นเชื้อเพลิงให้เขาก้าวไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้เพราะการเป็นนักฟุตบอลอาชีพนั้นจะทำให้เขามีเงินเยอะและทำให้ครอบครัวสุขสบาย จนกระทั่งในวัยสิบแปดปีมาเรสได้เข้าทดสอบฝีเท้ากับแกงแปแต่ปัญหาของเขานั่นก็คือไม่มีเงินและการเดินทางครั้งนี้มันก็ไกลแสนไกล เขาต้องเดินทางไปทดสอบฝีเท้าด้วยการโดยสารรถไฟ ซึ่งต้องจ่ายค่าตั๋วประมาณหนึ่งร้อยหกสิบยูโร มาเรสให้สัญญากับคุณแม่ของเขาว่าเขาจะต้องผ่านการคัดตัวครั้งนี้ให้ได้และเขาก็ทำสำเร็จ มาเรสกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพสมความตั้งใจแต่ด้วยความที่แกงแปเป็นทีมเล็กๆเขาจึงได้รับเงินเดือนเพียงแค่เจ็ดร้อยยูโรเท่านั้น แต่นั่นก็คือใบเบิกทางสำคัญของเขาสู่โลกกว้างหลังจากนั้นในปี สองพันสิบ มาเรสย้ายไปเล่นให้กับเลออาฟจากนั้นเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนถูกเลสเตอร์ซิตี้ดึงตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัว ห้าแสน ยูโรในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ มาเรสช่วยเลสเตอร์กลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก มาเรสทำผลงานได้อย่างสุดยอดเขายิงไป สิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกพาเลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบช็อกโลกนั่นเลยทำให้ชื่อของมาเรสโด่งดังไปทั่วโลก และในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ครับแมนซิตี้ก็ดึงตัวมาเรสไปร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ นั่นเลยทำให้มาเรสได้กลายเป็นนักเตะแอฟริกันที่มีค่าตัวแพงที่สุดในเวลานั้นด้วย มาเรสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับกับแมนซิตี้เขากวาดไปแล้วเกือบทุกแชมป์ถ้วยหลักๆก็จะเหลือเพียงแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นที่เขายังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ ซึ่งไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าปีนี้ริยาดมาเรสอาจจะช่วยทีมของเขาเป็นแชมป์ก็เป็นไปได้ ในเวลานี้นะครับมาเรสกลายเป็นนักเตะดังระดับโลกที่ประสบความสำเร็จมากมายในชีวิตทั้งระดับสโมสรและก็ทีมชาติที่สำคัญนะครับเขาได้ทำตามความฝันของเขาแล้วที่อยากจะให้คุณแม่ของเขาได้มีความสุขและก็สุขสบาย และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับริยาดมาเรสคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของดาวซันโวแห่งทัพเรือใบ ผู้ที่สู้เพื่อแม่มาทั้งชีวิตริยาดมาเรส วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุงและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ